ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานที่ที่สันนิษฐานกันว่าเป็นที่ปรงพระชนท้าวศรีสุดาจันทร์กับขุนวรวงศาธิราช
ในช่วงของพระชัยราชาที่ขึ้นของราชสมบัติเนี่ยมันก็มีการแย่งชิงราชสมบัติกัน
ค่ะ
ในช่วงที่พระชัยราชาออกไปตีเมืองทางฝ่ายเหนือ ทางฝ่ายพระมเหสีท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ยคิดการไกลนะครับ ก็แอบเป็นชู้พูดง่ายๆคือแอบเป็นชู้กับพันบุตรศรีเทพนะครับนามเดิมก็พันบุตรศรีเทพ
อื มค่ะ ค่ะ
นางก็คิด วางแผนลอบวางยาพิษพระสวามีหลังจากที่พระชัยราชากลับเสด็จจากการรบแล้วนะครับ
อืม
นางก็ให้พระแก้วฟ้าขึ้นของราชนะครับ พอหลังจากของราชได้ไม่นานเนี่ยนางก็วางแผน ฆ่าพระโอรสอีกองค์หนึ่ง
ค่ะ
แล้วแต่งตั้งนะครับพันบุตรศรีเทพเนี่ยขึ้นเป็นขุนวรวงศาธิราชนะครับ
อ๋อ
ขึ้นปกครองแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาแต่ขุนนางทั้งหลายเนี่ยไม่ยอมรับ
ค่ะ
ก็เกิดการวางแผนกันขึ้นนะครับ
อื
เนื่องตอนนั้นตอนนั้นอ่ะขุนวงศาธิราชขึ้นของราชแล้วท้าวศรีสุดาจันทร์ก็อยู่ในบัลลังก์แล้วนะครับ
ม
พอหลังจาก